มีวัดอยู่วัดหนึ่งบาทนี่ มีหลวงพ่อกับจั่วน้อยอืม เณรน้อยนี่ก็เณรน้อยขี้ดื้อเด้ ส่วนหลวงพ่อนี่ก็หลวงพ่อด่าเก่งตีเก่งพร้อมมันต่อไป เณรน้อยก็บ่ย้านดอกคือเบิ่งเอาโลดจักสิดื้อทำไหนล่ะเณรน้อยอืม หลวงพ่อนี่ก็เสียเปรียบเณรน้อยอยู่เรื่อยวันต่อไปอืม อืมขนาดด่าเก่งทำได้ก็เลย มือนั่นแล้วบาดนี่ เป็นย่ำออกพรรษาไหม หลวงพ่อกับจั่วน้อยกับเมียนวัดแล้วบาดปัดกวดทำความสะอาดวันต่อไป เมียนสิ่งเมียนของวันเถาะหลังจากที่พี่น้องประกอบกิจทางศาสนา ตักบาตรเทโพเฮาก็แล้วหมู่บ้านนี่เดี๋ยวเจ้านี่ให้ทำความสะอาดกินด้วยอยู่นี่บ่ ไปจะค้ำกันน่ะว่าซั่นหืมพุ่นกินล่ำพุ่นนั่น หลวงพ่อกับเณรน้อยก็ซอยกันกวาดวัดแล้วมื้อนั้น วัดนั่นก็เป็นวัดอุดมสมบูรณ์แน่ดอกหมาก็มาแกนอยู่หลายตัววันต่อไปอืม ทั้งบักดำบักแดงบักด่างแล้ว หลวงพ่อก็สั่งเด้ย่ามกวาดขี้ฝอยย่ามใด หมามันสิมาขี้ใส่กองขี้ฝอยอะนะย่ามจูดมันเหม็นหลวงพ่อว่า มื้อนั่นก็ที่เข้าไปในบ้านน้อยท่านเบิ่งวัดดีๆเด้อท่านอย่าให้หมามาขี้ใส่กองขี้ฝอยท่านย่ามจูดมันเหม็นเจ้าฮู้ว่าท่าน ครับหลวงพ่อท่านผมสิไล่ขามันหนีเบิดเลยครับหมาพวกนี้ท่าน แอบดีนี่ท่านขี้ใส่กองขี้ฝอยท่าน ว่าแล้วหลวงพ่อก็เข้าไปในบ้านแล้วบ้านนี่อืมจักสิแม่นธุระธุรังหยังดอกบ่ฮู้จักนำเล่า ว่าแต่หลวงพ่อไปวิทย์เนี่ยน้อยก็บ่ได้สนใจแล้วบ่ได้เบิ่งหยังแล้วบ้านนี่เจ้าแต่สิหมานั่นสิขี้สิหยังก็บ่สนอืม บ่หัวซ่า นอนเล่นเซ้ยหมาก็มาขี้ใส่กองขี้ฝอยแล้วมื้อนั้นหลวงพ่อกลับมาบัดนี้ เห็นขี้หมาบัดนี้โอ้ย คือใส่บ่ดำบ่แดงเนี่ยจั่วน้อยนี่แม่ว่าซั่น ย่างไปเบิ่งอีกกองนึงก็มีอีกห้วย ขี้ใส่ทุกกองอีหลีตัวนี้แม่ว่าซั่น ไปแล้วบาดนี้นี่น้อยก็นอนเสืออยู่ กอกทับหัวซะตัวว่าซั่นลุกว่าซั่น ไปเบิ่งนั่นไปหยังกองขี้ฝอยไม่ต้องขี้หมาท่าน เฮ้ยท่านไปลุกไปลุกไปเบิ่งไปเบิ่งว่าซั่น ไปเจ้าไปเบิ่งว่าซั่นไปเมียนว่าซั่นแสเฮียเอาจักบาทซ้ำที่บอกยากบอกซ่าหลายว่าซั่นแม่นหยังนี่ขี้หมาคือขี้แมวนี่ท่าน นี่กองหนึ่งว่าซั่นมีทุกกองเอาโลดว่าซั่นเมียนว่าซั่น หืมบอกยากน้อเจ้านี่ว่าซั่น ให้เก่งด่าเก่งเป็นตาสั่งอีหลีหลวงพ่อก็เลย เห็นน้อยก็เมียนขี้หมาแล้วมื้อนั้น เหม็นอุบาทอุบาโล มื้อต่อมาบาดนี้หลวงพ่อที่เข้าไปในบ้านสั่งว่าห้ามให้หมาขี้ใส่กองขี้ฝอยท่านกะท่านก็สิให้เจ้ากินฮู้บ่น้อยท่านเว้าซ้ำนั่นแล้วกับย่างไผไวไผไวเข้าในบ้าน เณรน้อยก็เครียดในหลวงพ่อแล้วว่าแกล้งหลวงพ่อแนวใดแล้วหัวดีอยู่หั่นเถาะเณรน้อย ขึ้นไปเทิงศาลาได้ข้าวแดกงาบาดนี้ ก็มาปั้นแล้วสิตั๋วหลวงพ่อบาดนี้ มาบีบเฮ็ดดีๆเฮ็ดคือขี้หมานี่ล่ะก็แล้วก็นอนเฉย ฮอดยามหลวงพ่อมาบาดนี้ ไปไปเบิ่งกันน่ะมื้อนี้เสะท่าน ฆ่าทิ่มเบิดดิว่าท่าน มาเห็นกองขี้หมาบาดนี้เอ้อท่าน หามึงเอ้ยท่านคือจังคักแท้เณรน้อยจวนน้อยนี่แหมว่าท่าน อุตส่าห์บอกแล้วบอกอีกว่าท่านน้อยท่าน น้อยท่านลุกท่านไปกินขี้หมาเจ้าท่าน ข่อยบอกว่าจังไหนท่านก่อนเข้าไปในบ้านไปเบิ่งกันน่ะว่าท่าน เณรน้อยก็ง่อย หูอยู่ดิเล่นละครไปน้ำซื่อๆเบิ่งก็หยังขี้หมาขี้หมากินกินท่านคมข้อเณรน้อยไทยเหรอ เณรน้อยก็แนวขี้หมาปลอมเนาะเขาแดก กินแล้วบาดนี่โอ้ยท่าน ท่านโอ้ท่าน เฮ็ดท่าคือแซ่บแหละหลวงพ่อเลียปากแลบเลย เฮ้ย บ่ปากเด้หลวงพ่อก็เบิ่งอยู่หั่นละห่วยท่าน หามึงท่านจนได้อื่นน้ำลายน้ำแล้วหลวงพ่อ คือจังสั่นหั่นน่ะท่าน ห่วย เป็นจังไดหน่อยท่านแซ่บแล้วหลวงพ่อว่าท่านไปกินกองนั่นให้ข่อยเบิ่งกันน่ะว่าท่าน สิแซ่บจังไดขี้หมาเดี๋ยวนี้ท่านโอ้ยท่าน ก็แซ่บแล้วนะท่าน ว่าแล้วเณรน้อยก็กินอีกว่าท่านงามโลดหลวงพ่อเลียปากแลบอันนึงห่วยแซ่บอีหลีเด้หลวงพ่อว่าท่าน ว่ามันผมตัวเด้นี่ขี้ม้าตัวนี้ล่ะนี่กวางนี่ผมจื้อได้อยู่ท่านตัวนี้บ่น้อยท่านเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยน้อยท่านคันขี้ม้าตัวนี้ข่อยขอซิมจักคำแน่น้อยท่าน ข่อยขอซิมแน่ท่านเพิ่นอยากนะเฮาท่านเจ้าขี้ม้าเด้หลวงพ่อท่านเออขี้ม้าก็กินหนาวท่านว่าแล้วก็เลียเบิ่งตอนนี้น้อยก็ยังกินเนาะ โอ้เข้าท่าอีหลีตัวละน้อยท่าน ขี้ม้าตัวนี้ละตีน้อยท่านเพิ่นว่านี่ละครับตัวนี้ละผมจื้อได้อยู่มื้ออื่นให้มันขี้ซะอีกเด้อหน่อยเด้อท่าน ฮอดยามมื้ออื่นมาบาดนี้ หลวงพ่อก็สิเข้าไปในบ้านอีกตัว ไปบอกเณรน้อยน้อยน้อย ท่าน พอดีเข้าไปในบ้านท่านเจ้าอย่าไล่มันเด้อมื้อนี่มาท่านอืมมักลาขี่กองใหญ่ๆเด้อลูกเด้อท่านหลวงพ่อเดี๋ยวสิกลับมาดอกว่าท่าน ว่าแล้วหลวงพ่อก็เข้าเมียในบ้านนั่นแหล้วเข้าไปในบ้าน เณรน้อยก็เอื้อนหมามาแล้วบาดนี่ย่านแต่มันบ่ขี่ มื้อนั้นหมาก็ขี่ใส่กองขี้ฝอยอีหลี ฮอดยามหลวงพ่อกลับมาบาดนี่น้อยท่านเว้าม่วนเด้เพิ่นน้อยเอ้ยท่าน ขี่บ่ละน้อยท่านขี่แล้วหลวงพ่อท่านปั๊บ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 ไปเบิ่งเอาไว้อันแนวกวดตาดนี่บ่ต้องกวดมันดอกว่าท่าน หลวงพ่อก็โอ้ยคนที่ได้กินของหวานนะ ข่อยทามาโดนแล้วน้อยว่าท่านเดี๋ยวข่อยกินบ่เบิดข่อยที่ให้เจ้ากินน้ำดอกน้อยว่าท่านนี่เด้หลวงพ่อท่าน หลวงพ่อลูบปากแล้วบาดนี่ ฮะท่าน ว่าแล้วก็ให้เณรน้อยถือผ้าไว้ เดี๋ยวน้อยท่านข่อยชิมก่อนว่าดมเบิ่งบัดนี้คือเหม็นแท้น้อยท่านเอ้าคันคนมีบุญมันบ่เหม็นเด้ล่ะหลวงพ่อว่าซั่นมีแต่หอม ดมเบิ่งอืมเหม็นกะไม่เหม็นหอมหอมดอกน้อยว่าซั่นอืมกินโลดหลวงพ่อคันท่านผมกินนะว่าซั่นเณรน้อยว่าห่วยบ่ได้แล้วว่าซั่นว่าแล้วหลวงพ่อก็ยัดเข้าปากยำบวมบวมข้าวนึงบัดนี้อื้อ เณรน้อยเห็นท่าบ่ดีก็แล่นหนีแล้ว หลวงพ่อหากแตกมาดิ โอ้ย เณรน้อยเปิดออดหลอด มึงตัวล่อกูกินขี้หมาบ่เฮ้ยไล่ขาเณรน้อยแล้วบัดนี้ เณรน้อยก็แล่นบัดนี้โอ้ย จบสูตรเก่าละหลวงพ่อกับเณรน้อยก็เลยฮะ